นอกจากให้ความหวานแล้วเนี่ยน้ำตาลยังให้อะไรในขนมของเราอีกบ้างนะคะ เชื่อเลยว่าทุกคนรู้นะคะ แน่นอนใส่น้ำตาลลงไปในขนมเนี่ยก็เพื่อให้ขนมของเราเนี่ยมีรสชาติหวานถูกไหมแต่ลูกปลานะคะ เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าน้ำตาลเนี่ยยังมีหน้าที่อื่นๆอีกในขนมของเรานะคะ นอกจากให้ความหวานแล้วนะคะ อย่างแรกเลยคือน้ำตาลเนี่ยช่วยให้ขนมของเรานะคะ เวลาไปอบแล้วเนี่ยเกิดสีที่แบบสวยงามน่ากิน สีเหลืองทอง แล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะคะเอ่อเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเกิดมาจากเวลาที่น้ำตาลนะคะ ไปทำปฏิกิริยาในเตาอบนะคะ โดนความร้อนก็จะทำให้เกิดสีเกิดกลิ่นแล้วก็รสชาติที่หอมเฉพาะตัวค่ะ ข้อที่สองนะคะ น้ำตาลเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ขนมของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมีคุณสมบัติในการดูดความชื้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ น้ำตาลเนี่ยเขาเป็นตัวทำหน้าที่เหมือนเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มให้กับขนมของเรานะคะ มันเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังง่ายๆแบบนี้นะคะ คือว่าเวลาที่เราทำขนมเนี่ยเราก็จะต้องใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งกับของเหลวเนาะ ของแห้งของเราเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแป้งสาลีถูกไหมคะอ่าในกรณีนี้ก็เป็นแป้งเค้กเนาะ แป้งเค้กก็มีคุณสมบัติในการดูดน้ำเหมือนกันนะคะ และเมื่อแป้งเนี่ยดูดซึมน้ำเข้าไปเนี่ย มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งมีชื่อว่ากลูเตนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า แป้งดูดซับน้ำเข้าไปมาก เกิดกลูเตนมาก มันก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ยเหนียวถูกไหม ทีนี้เจ้าสิ่งที่เราใส่ลงไปเนี่ยก็คือน้ำตาลใช่ไหมน้ำตาลบอกว่าไม่ได้นะแป้งเธอจะมาเอาแบบดูดน้ำดูดของเหลวไปจากฉันไปหมดเนี่ยไม่ได้ น้ำตาลบอกว่าฉันก็ต้องการเหมือนกันเพราะฉันนี้ก็มีคุณสมบัติในการดูดน้ำดูดความชื้นของเหลวเหมือนกันนะคะ ก็เลยมาแย่งน้ำจากแป้งไปนะคะ แบ่งกันอ่ะมันก็เลยเป็นการว่าลดการเกิดกลูเตนในขนมของเรา เออ น้ำตาลก็ช่วยดูดดูดน้ำไปถูกไหมมันก็จะเกิดทำให้ขนมของเราเนี่ยมีความนุ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่เหนียว และสุดท้ายนะคะ น้ำตาลที่เราใส่ขนมนะคะ ยังมีหน้าที่นะคะ ช่วยในการทำให้ขนมของเราเนี่ยขึ้นฟูอีกด้วยนะคะ ช่วยยังไงก็เพราะว่าน้ำตาลมีคุณสมบัติดูดความชื้น ดูดน้ำถูกไหมทีนี้เมื่อเราเวลาเราเอาขนมเข้าไปอบในเตาอบเนี่ย น้ำแล้วก็ความชื้นที่น้ำตาลดูดไว้เนี่ยเขาก็จะระเหยนะคะ กลายเป็นไอน้ำเวลามันระเหยก็จะระเหยในลักษณะที่ลอยตัวสูงขึ้นนะคะ มันก็มีผลทำให้ขนมของเราเนี่ยสูงขึ้นด้วยเหมือนกัน แต่ก็คือทำงานร่วมกับพวก ผงฟูแล้วก็ไข่อะไรพวกนี้นะคะ ก็ทำให้ขนมของเรานั้นฟูนุ่มน่ากินนั่นเอง ลูกปลาเชื่อว่านะคะ ถ้าเราทำขนมด้วยความเข้าใจเนี่ย เข้าใจว่าสิ่งต่างๆ ส่วนประกอบต่างๆ มันทำงานได้ยังไงนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการอบขนมของเรามากขึ้นนะคะ แล้วเวลาที่เราเกิดปัญหาในการทำขนมขึ้นมา เราก็จะได้เข้าใจว่า เฮ้ย ปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วเราควรจะแก้มันยังไงนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กันออกไปเยอะๆนะ เพราะลูกปลาเชื่อว่านะคะ ข้อมูลเรื่องแบบนี้ไม่ค่อยมีใครเอามาบอกมาสอนกันแบบนี้นะ เอาล่ะ วันนี้ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย